คือช่วงสงกรานต์ในหน้าเกมกิจกรรมเขาบอกว่านารูโตะจะเข้ามาวันที่ 18 เดือน 4 แต่เหมือนวันนี้เข้าเกมมาอีกทีมันกลายเป็นวันที่ 2 เดือน 5 แล้ว น้อง Kalea นาคีสาวก็เลยอดเป็นนินจาด้วยประการนี้ ไม่รอช้าเราก็กดลง rank เลยด้วยน้อง Kalea คือทุกคนพอมันเป็นเกม Mobile Legends นะพี่เล่นไม่ค่อยเก่ง ถ้าลงเกมนี้น้อยก็ต้องขอเวลาให้พี่ได้เรียนรู้อีกนิดนึง บางคอมเมนต์ก็คือเมนต์แบบตั้งใจสอนพี่เล่นมากขอบคุณมากจริงๆค่ะสำหรับเกมนี้ฝั่งตรงข้ามก็เป็นลูคัส ซึ่งลูคัสก็จะมี skin collab ในเซตนารูโตะเหมือนกันก็คือตัวนารูโตะนั่นแหละ ดูยังไงเกมนี้เราก็ต้องเอา Kalea ไปเป็นโรมมิ่งแน่นอน ทีมเราเลือกตัวมาได้สมดุลขนาดนี้ เข้าไปดูในเกมกันเลย เปิดเกมมาเราก็ซื้อเป็นรองเท้า roam มาก่อน จริงๆ ไม่รู้ต้องออกอะไรหรอกแต่เลือกตามเซตมา และในช่วงต้นเกมเนี่ยจริงๆ เพจ Mobile Legends เขาก็แนะนำว่าให้อัพ skill 1มาก่อน แต่นี้ก็จะเผลอไปอัพ skill 2ทุกที เราพอใช้ skill ไปแล้วนาตาเลียมันเข้ามาเวทป่าก็ไม่เหลืออะไรแล้วค่ะ เหลืออันเดียวก็คือ flicker นาตาเลียก็เรียบร้อย พอมีช่วงว่างได้หายใจแป๊บนึงก็เลยดู minimap ทำไมอัลฟามันไปเวทป่าอยู่ฝั่งนู้นวะ เราเล่น EXP คือไง นี่ต้องไปเคลียร์แทนเหรอ อ้าวสรุปว่านี่ต้องไป EXP แทน คือก็ไม่ใช่ว่าไม่ชอบ เพราะว่าเลนนี้เหมือนจะได้ค่าเลเวลสูงกว่าปกติป่ะ แต่มันใช่เรื่องไหมที่กูต้องมาเนี่ย คือนี่รู้นะคะว่า ulti อะลูคัสจะแปลงร่างแต่ว่า skill อื่นๆของลูคัสนี่ไม่รู้เลย ตีไปตีมาคือแม่งถึกมาก ช่วงต้นเราก็เลยทำได้แค่เคลียร์ creep นะคะ แล้วก็คอยฮิวตัวเองอยู่ในบ้าน ตอนเล่นก็ท่องตลอดว่าต้องใช้ skill อยู่ในเขตวาลีแล้วก็กดโจมตีธรรมดา ตอนนี้ก็เริ่มเหงาและคิดถึง MM ไม่ได้ตั้งใจจะมาอยู่เลน EXP เลย ถ้าทีมเราที่อยู่ตรงกลางยังเล่นเกมสนุกก็ดีใจค่ะ ส่วนนี้เองก็เล่นเกมด้วยความหวาดระแวงเพราะไม่รู้ว่าป่าหรือ roam ฝั่งตรงข้ามจะมาตอนไหน อีก 15 วิเต่าก็จะเกิดแล้ว เล่นเลน EXP เนี่ย1-1กันมันจนแบบก็ลืมดู map ไปเหมือนกันบางทีทำใจไว้นิดหน่อยว่าอาจจะมีคนมาเติมและเห็นตัวเทาๆ ตายหาไม่เหลือสัก skill เลยก็เลยเดินหนีเอานะคะ แต่ทีมเราก็เอาสุดเหมือนกันนะ เข้าไปเอาไลลาถึงหน้าบ้านเขาเลย เหมือนจะมีคนแบกละเกมนี้แล้ว wave นี้ก็ไม่กล้าออกไปเคลียร์เพราะว่าไม่รู้ว่านาตาเลียจะไปหรือยัง เพราะถึงแม้เราจะ skill จนหมด max ก็ไม่มั่นใจว่าจะปิดฝั่งตรงข้ามได้ เราเห็นจังหวะช่วงที่อัลฟาขึ้นไปก็เลยเดินลงมา ตอนเล่นนั้นสารภาพจริงๆค่ะว่าลืมว่าต้องไปโซนเต่า คิดถึงแต่ MM จนเดินมาถึงข้างล่าง เก็บกดมาตั้งนานกูขอใช้ skill ใส่คนที่มันสมควรจะโดนหน่อย และคนนั้นที่มันคู่ควรก็คือไลลา skill หนึ่งไปหนึ่งทีก็เรียบร้อย เราดีใจอะไรในขณะที่เพื่อน fight กันอยู่หน้าเต่า รีบวิ่ง4คูณ100ไปด้วยความสำนึกผิด เรียบร้อยแย่งไม่ได้ รีบปรับโหมดตัวเองกลับมาเป็นโรมมิ่งให้ไว ถ้าเกิดว่าเพื่อนยัง fight กันอยู่ ไม่ว่าเพื่อนอยู่ไหนเราจะขอโดดไปเพื่อ last shot ตุยเลยเหรอ แต่ว่าเรายังมี ulti อยู่นะคะ อ้าว อ้าวทำไมเดินมาแบบนี้ เอาหางรัดแล้วก็ยกลอยกลับมา วางนาน่าลงที่พื้นเบาๆไปหนึ่งที น้องน่าจะเสีย passive ไปแล้วนะคะ ก็เลยเรียบร้อย เดี๋ยวคิดว่าเคลียร์ creep ที่เลนกลางแล้วก็จะไปเดินกับป่าต่อ หรือไม่ก็อาจจะพา mage ลงไป gank ที่เลนล่าง ว่าแต่ว่าสรุปแล้วอัลฟาเขาจะไม่กลับไปเลนบนจริงๆใช่ไหม เขาเป็นอะไรกับเลนกลางวะ เราก็เลยต้องวิ่ง4คูณ100เพื่อกลับไปเคลียร์ creep ที่เลนบนอีก ให้นี่มาเคลียร์ creep มันก็รวยนะ แต่ว่าถ้าเขามารุมนี่นี่ก็ทำอะไรไม่ได้ แล้วนี่ขี้กลัวขนาดว่าจะเข้าไปแย่งปูเขานี่ยังไม่กล้าเดินเข้าไปเลย แต่ดูใน map เนี่ยทีมเราน่าจะใกล้มาเติมแล้วนะคะ ลูคัสก็ ulti ไปแล้วด้วย ได้โอกาสเหมาะก็เลยเอาหางรวบแล้วก็เชิดสิงโตเลยแอนิเมชันตอนยกสิงโตลอยคือตลกมาก แต่ก็ปิดลูคัสไปไม่ได้อยู่ดีค่ะ บวกกับที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาก็มาเติมด้วย มากัน 3 ตัวเลยเราก็หนีแทบไม่ทัน ได้โอกาสซุ่มอยู่ในพุ่มนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเรา skill 2 ลงไปจังหวะเหมาะๆพื้นแตกเลยไม่โดนอะไรเลย แถมไปโดน skill ของนาน่ากลายเป็น monster จิ๋วอีก โชคดีแค่ไหนที่เซซิเลียนเขาเดินมารับ เกือบซวยไปแล้ว ช่วงที่เลนบนกำลังนัวๆ อ้าวเลนกลางกับเลนล่างนี่เราได้ป้อมเขามาแล้วเหรอ โดยเฉพาะเจอ MM ที่เล่นเก่งๆนี่เหมือนถูกหวย เลนบนน่าจะโอเคแล้วเลยว่าจะเดินไปเติมที่เลนล่าง เรียบร้อยกูไม่ต้องไปแล้ว ก็หลังจากรี HP มาไม่เหลืออะไรให้ทำแล้ว เราก็เลยเดินเข้ามาเอาเต่าเลย เก็บความคับแค้นแล้วก็มาลงที่เต่า ขอบคุณ MM นะคะที่มาช่วยตี ได้เต่ามาแล้วเราก็กะว่าจะไปตีป้อมที่เลนล่าง แต่เหมือนตรงกลางจะมีเหลือง คุณพี่ก็ห้าวเกิน คือ skill 2เข้ามากะจะเคลียร์แต่ creep แต่พอดีสไลด์ไปแล้วได้นาน่าก็เลยยกน้องมาวางเบาๆที่พื้นอีกหนึ่งที เราก็เรียบร้อย เล่น Kalea แล้วมันว่ะ คือตอนนี้ในทีมไม่มีใครต้องการความช่วยเหลือจากเราเลยแอตลาสเขาก็สามารถปิดไฟแล้วก็ไปดัก kill ของเขาเองได้ เราก็เลยมาตีป้อมดีกว่าก่อนที่จะไปเติมเพื่อนที่เลนบนกะว่าเนี่ยท่าเท่เลย flicker skill 2แต่ว่า skill 2มันติดหิน ไม่งั้นก็จะได้ ulti เกี่ยวไลลาออกมาด้วย ก็เลยเรียบร้อยไปเอง เป็นลมเลย ใช้โปรเกิดแบบไม่ต้องรอ cooldown เต่าเทพจะจุติในอีก 15 วินาที ไปไปเต่าเลย แบบไม่ต้องคิด พอดีเลยตอนที่กำลังเดินมาเต่าทีมกำลัง fight อยู่ที่เลนบน เซซิเลียนคนนี้เล่นเก่งมากยืนเป็นตัวแท้งเลย ได้เวลาฮีโร่ skill 2ใส่หินแล้วโดดลงไปโดน 3 ตัวเสียดาย ulti มากเพราะว่าไลลามันตุยอยู่ดี จังหวะนี้ลูคัสที่แปลงเป็นสิงโตก็รอขวิดเซซิเลียนของเราอย่างเต็มที่ แต่ประเด็นก็คือ passive ของ Kalea นอกจากจะ heal ตัวเองเขาก็ยัง heal ทีมของเขาด้วยนี่สิ ลูคัสถึกมากนี่ลุมกับเซซิเลียนอยู่ 15 วิจนป่ามาเติมก็เลยเรียบร้อย ไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหนก็เดินตามป่ามาก่อน แต่สไลด์มาแล้วเห็นน้องนาน่าตัวเล็กๆน่ารัก เลย skill 2ลงมาหาน้องป่าเราเห็นก็ไม่รอช้าเข้ามาร่วมวงด้วยเลย เดินตาม passive ของนาน่านี่น่ารักมาก แต่สุดท้ายก็เรียบร้อยอยู่ดี ชอบ Kalea อย่างหนึ่งตรงที่มันไม่ต้องใช้ mana เห็นหน้าเมย์กับเอ็มฝั่งตรงข้ามเราคันมือ เลยโดดเข้าไป ulti เกี่ยวไลลาออกมา เราก็เรียบร้อย ฝั่งตรงข้ามคือเข้ามาแบบไม่หยุดแต่เราก็ skill ใส่เรื่อยๆทำให้ passive เราติด heal ให้ตัวเองแล้วก็ heal ให้เพื่อนด้วย แต่บางครั้งก็อยู่หน้าบ้านเขานานเกินเพื่อนก็ไม่เหลือ creep ไว้ให้เด้ง HP เลยจำใจต้องกลับบ้านมาก่อนแล้วค่อย4คูณ100วิ่งไปเติมใหม่ จะเหลือตัวไว้ให้กูเล่นด้วยไหมเนี่ยเซซิเลียน skill เดียวนาน่าก็หายไปเลย จังหวะหน้ามืดตามัวก็เลยโดดเข้าไปในป้อม น่าจะ skill ตัวเองผลักเข้าไปแล้วก็โดนเขาผลักออกมาดีแค่ไหนที่ทีมตีป้อมให้ไม่งั้นอาจจะโดนป้อมตีตุย คือป้อมเกมเนี้ยมันตีแรงมากเราก็เอาหลอดคนเดียวเลย เอาจริงๆเล่น 10 เกมเจอ MM เก่งแค่ไม่ถึง 2 เกม เกมนี้ได้เจอแล้วดีใจมากค่ะ แล้วก็เรียบร้อยชนะมาได้ อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะคะ คือ rank พี่อะมันก็ไม่ค่อยสูง ตอนนี้เพิ่งจะตำนาน 51 ดาวเท่านั้น จริงๆ อยากลงคลิปเกมนี้เยอะๆเลย จะพยายามศึกษาต่อเรื่อยๆค่ะ
ฝากไว้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ